แอดสวัสดีค่ะ แอดสวัสดี เช้าวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของปู่นะคะ ของปู่ตานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ตาให้ติด 3 กับ 4 นะคะ กอดข้อกันมาเลยนะคะ 3 กับ 4 นะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ เพราะว่าผลออกมา 542 034 ข้างล่าง 20 นะคะ เนี่ยค่ะ กอดข้อกันมาเลยนะคะ 34 ออก 034 นะคะ อันนี้เพิ่นให้ 035 นะคะ ผิดแต้มเดียวนะคะ ชมนะคะ ค่ะ แนวทางของปู่ตานะคะ แต่ว่างวดวันที่ 6 นะคะ งวดวันที่ 6 หลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ งวดวันที่ 6 หลุด วันพุธวันที่ 6 นะคะ หลุดนะคะ หลุดนะคะ เพราะว่าออก 17 17 นะคะ ออก 17 17 นะคะ อันนี้หลุดเลยนะคะ หลุดนะคะ อันนี้วันที่ 8 นะคะ ที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้เน้นที่ 3 นะคะ จับคู่กันมาเลยนะคะ เสียดายนะคะ เป็นตาน่าเสียดายคัก 035 นะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดต่อมาเลยนะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นได้ให้มาแล้วนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับเอฟซีนะคะ ที่มักชอบลาวพัฒนานะคะ ก็ลองเอาไปไว้ถ้าแนมเบิ่งเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเด้อจ้ะนะคะ งวดนี้ก็ให้มาสามคู่คือเก่านะคะ สามคู่สามชุดคือเก่า อยู่ไสเนาะ นี่ละจ้ะ วันที่ 11 นะคะ มาเขียนไว้สิ เพราะว่าเพิ่นสีกนะคะเนาะ สีก วันลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ แนวทางของปู่ตานะคะ ให้วิ่งให้ติดนะคะ ให้วิ่งติด 9 กับ 6 นะคะ วิ่งติด 9 กับ 6 จับคู่ให้ 694 69 94 64 นะคะ เล่นได้นะคะ บนล่างนะคะ บนล่างนะคะ ให้เน้นที่ 94 เด้อค่ะท่านผู้ชม เน้นที่ 94 นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ที่ได้เอามาแบ่งปันนะคะ เข้าหนึ่งงวด หลุดหนึ่งงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ งวดนี้งวดที่ 3 แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆก็ได้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ที่อาจารย์ใดนะคะ ที่ยังบ่หลุดนะคะ เซียนใดยังบ่หลุดนะคะ เอาไปจับใส่กันได้เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เน้นที่ 94 เลข 3 ตัวคือ 694 นะคะ 694 เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนำแน่นะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทาง มาฝากพี่ฝากน้องก็แล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ สอบถามกันเข้ามานะคะ ลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์เสี่ยงน้อยนะคะ เดี๋ยวเกดสิลงให้นะคะ เดี๋ยวเกดลงให้เด้อนะคะ แนวทางนะคะ เพราะว่าเพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับ FC นะคะ ที่มักนะคะ เสี่ยงโชคนะคะ ลาวพัฒนานะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีเพียงแค่แนวทางนะคะ มาฝาก ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะ วันจันทร์วันที่ 11 นี้นะคะ ขอให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ